Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามารับชมกันทุกท่านด้วยนะครับโอเควันนี้อยู่กับผมต้องฮักกันเช่นเคยกับช่อง ที เอ็ม จี สามห้าศูนย์ ที วี นั่นเองเอาละวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าคิวเลนนะฮะอืมก็กดมาในโหมดที่มีชื่อว่า Clone War ฮะโอเคเอ้ยชึบจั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 บอือหือแล้วเจอคิกซี่ห้าตัวครับแล้วก็คิวเลนห้าตัวเฮ้ยเดี๋ยวทางขวาไม่ประเด็นเอ้ยทางซ้ายนี่หว่าลงทิศอีกเฮ้ยชบมาแล้วเพื่อนจบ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 ไม่โดนเฮ้ยทิ้งระยะก่อนโอเคหาจังหวะเข้าไปช่วยเพื่อนครับโอ้เพื่อนโดนยกเฮ้ยชับซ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 ับเฮ้ยอือหือกด E skill ไม่ทันเฮ้ยตามตามตามซับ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 เฮ้ยจ้าโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโหโดนยกแฮ่แห้งเลยครับ <laughs> อ่าเลนล่างรู้สึกจะปลอดภัยก็เมื่อกี้ห้ามไปหน่อยฮะโดนยกตายเลยโอเคถ้าสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าคิวเลนครับก็ถ้าเราฟันข้างหลังก็จะติดคิร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะก็ควรหาแนวทางการฟันข้างหลังให้โดนฮะผมก็เล่นตัวละครนี้ไม่เก่งครับเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อเลยครับที่จริงโอเคเรามาในเลนบนครับเจอคิซซี่ชุดสีฟ้าครับเฮ้ยชุบหลบได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาโว้วเดี๋ยวสามตัวเลยเหรอเฮ้ยเชิบโอเคอ้อมหลังก่อนนะเฮ้ยชบฟัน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 โอ้ยโดนยกอืมขี้แค่ร้อยเจ็ดเออโอ้อืมจะโดนเยอะมากไปหน่อยแล้วโอ้โหเลนล่างกันเละเหมือนกันฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเคลียร์คลิปเลนกลางนะฮะชึบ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 อ่าก็สำหรับคลิปก็สามารถติดคีได้นะครับแต่สูงสุดแค่พันห้าฮะสับสับกันนี่แหละโอเคเราได้ติแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งแล้วครับโอ้โหมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยสับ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 อืมสาดไปนิดหน่อยเฮ้ยโอ้โหเฉียดจึ๊บจึ๊บโอเคก็มาดีๆไปก่อนครับเคลียร์คลิปเฮ้ยจึ๊บจึ๊บนี่ฟันหลังคลิปก็สามารถติดคีได้ฮะโอเคเหมือนเลนบนจะรวมตัวกันเลนบนทำไมวะน่ะมังกรอยู่ข้างล่างเฮ้ยมีสองตัวครับเฮ้ยสไลด์จะจะจิ้มจิ้มคลิปโอ้โหชิบเป่งแล้วไปแล้ว เฮ้ยแรง โอเคออกเป็นดาบขี้ก่อนนะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนรีเลือด ข้างบนก็ได้ไหมนะไม่ได้อือหือ โอเคครับเราไปเคลียร์คลิปเลนล่างกันก่อน ชึบ
The stench of mortals pervades this place.
เออชึบ เลนกลางไม่มีใครดูเลยซับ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  โจ้ ตีตีข้างหลังไว้ตีข้างหลังไว้อือไม่หันหลังให้ อ่ามีคิสซี่ตัวหนึ่ง ซับซับซับ ว่างๆก็ฟาร์มไปกันครับไม่รู้จะทำอะไร ซับซับอือหือเฮ้ย ไอ้ชับ โอ้โหยัดอติมาเลยเหรอ โอเคเพื่อนตีมังกรอยู่ไปช่วยครับ ซับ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 อืม อืมตีข้างหลัง ช่างแม่งไว้ข้างหลังที่เดี๋ยวข้างล่าง อืมน่ากินเหลือเกินชับ เฮ้ยซับเฮ้ยฝัดแล้วซับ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  บึ้มโอเค อืมลาเพื่อนได้สักที โอเคยกมาเลนกลางครับจังหวะนี้ เพื่อนสั่งโจมตีครับซับเข้าไปซับซับเฮ้ยตีโอ้เพื่อนโดนยก เฮ้ยซับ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 เฮ้ยอือหือได้ ไป อืมแต่ตอนนี้เลือดเราโลมากครับเราจะไปช่วยข้างบนไหวไหมเนี่ย เพื่อนสั่งโจมตีครับโอเคเดี๋ยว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  ว้าย จะไหวนะ โอเค
An ally has been defeated.
ปุ๊บ
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยหน่อยนี่แน่ฆ่าเพื่อนแล้วเหรอ อือหือมาไม่ทัน ชึบ โอเคขึ้นเอามีอาร์มต่อเลยไหม โอเคเอามีอาร์มอ่ะ ก็ ไม่รู้จะเจาะเกาะทำไมครับเพราะว่าเราเจอกับเมจห้าตัวครับก็ไม่น่าจะ มีใครออกเกาะมั้ง เรารีบรีบเล่นเมจจากไอ้นี่ครับเอามีอาร์มเลยโอเค ติดเมยจะตีป้อมซะหน่อย ฟุบไปละ มาสิมาไหมมาไหมเนาะมามีเพื่อน โอเคจังหวะนี้เลนกลางสองตัวครับ อืม อืม อืม
Politics is not about right and wrong.
เฮ้ย
It's about winning. Don't make me come for you!
เฮ้ยชึบเฮ้ยสับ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  ตายแล้ว โอ้ยไม่ไม่โดนอื้อหือระเบิดได้ สี่ตัวไม่ได้ละ เข้าป้อมไปละ อืม ไม่ดีแล้วโอ้โหเพื่อนตายต่อหน้าสองตัวชึบ มามีตัวมีเพื่อนกำลังมา เฮ้ยเอาตัวหลงนี่ตัวเนี้ยชึบ ไปละ
Pervades this place.
โอ้โอเค อ่ะตอนนั้นมาคีเข้าป้อมครับตีบ้านก่อน อืม ชึบ ไปละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืม อืม
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
เฮ้ยชึบเพื่อนเข้าครับอืมแต่สามสี่ตัวน่ะ เฮ้ยไปทางนี้ก่อน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แหมมาเป็นฝนดาวตกเลย เดี๋ยวกับสตาร์ฟอร์ <laughs> ชึบโอเค โอ้จังหวะนี้ครับโดนอสี่ข้างกลางครับเราจะต้องรีบไปครับ เฮ้ย โดนบินบล็อกมาแล้วครับโอ้โหสับสับสับแต่เรามาคนเดียวครับแต่เพื่อนเราเข้าไปแล้ว หาหาจังหวะการเข้าอยู่ครับจังหวะนี้บินบล็อกได้อีกทีฟันฟันซับซับซับตีตุ้มระเบิดตุ้มตับฟันเฮ้ย หาดิศพอือหือ ช็อตนี้ เอ็ม วี พี เลย ชึบ โอเคเรามาดันคลิปข้าง ขวา เรียกขวาหรือซ้ายถูกยังไงกู มันขวาดีกว่า ชึบ โอเคคลิปเข้าป้อมครับ ตีป้อม ตีป้อมก่อนโอเคแล้วก็ชิ่ง ก็เราเสียเปรียบเรื่องคิสซี่เรื่อง damage อยู่นะฮะนิดหน่อย ไม่เสียเรื่อง damage ครับคือมันอืมต้องออกของกันไว้ก่อน คือมันเป็น ตัวที่แบบมี ulti เยอะแยะครับ ถ้ามันติดกันเยอะแยะเนี่ยเราอาจจะเจ็บแทนครับถึงเราจะเป็น assassin เนี่ยอย่างเงี้ยเอ้ยจะตายเฮือ อืม โอเคเพื่อนจัดการได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่น่าไหวฮะ โอ้โห ผีเสื้อบินมาสี่ตัว ว้าวว้าวเพื่อน นะครับ มีตัวคิวเลนตัวเข้าข้างหลังครับ เฮ้ยชึบแต่ไหลไม่ได้ โอ้โห ผีเสื้อลุมล้อมครับ อืม เกมนี้ท่าทางจะยากครับ โอเค มันจะออกันกลางครับ แต่บอกแล้วว่าคิวเลน อืม วินวอล์กก่อน ไม่หลอน ซับ ซับ ระเบิด อือหือ เพื่อนเต็ม ไม่บอกเลย ชึบติดเลือด ไปต่อ ตรงนี้ครับเพื่อนบวกอยู่ครับ อืมฆ่าได้แล้ว ไป อืม โอเค มาเคลียร์คลิป คิวเลนนี้ก่อนครับ อืม เดี๋ยวเราไป เรา อืม เอาเป็นเฟลิกทูธเลยแล้วกัน เพิ่มความแรง จุ่ม ชุบไปละ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินเอ้าพุ่งติด อ้า
Run.
โอ้เพื่อนมานี่เก็บสี่เลย เรานี่เล่นกากมาก ซึบ ช่อ ต้มดิมีข้าว for you แต่เพื่อนโดนชัดคอมมาละปิดคอมมาละชัดดาว ชัดคอมมาแล้ว และเหลือคิกซี่สองตัวที่ที่ที่ เจ็บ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 เราว่าเจ็บ เดี๋ยว เฮ้ย อืมโอเคครับคลิปชุดใหญ่เข้าเดี๋ยวอือหือ เฮ้ยเคคลิปไวมาก <coughs> เคคลิปไวมาก เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อืมไปเคลียร์คลิปแป๊บ เพื่อนรอด้วยตีตี โอเคครับ
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
อ๋อคลิปชุดนี้เข้าจะเข้าป้อมละอือมีคนเคลียร์ครับเดี๋ยว อืมเกาะเกิดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เฮ้ย ซับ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 อือหือ โอ้โหจะเฮ้ยเดี๋ยว เออ ดิ เฮ้ยซับซับว้าวเฮ้ยสองชีวิตไม่ได้ช่วยเลยอือหือ แล้วตายกันสี่ตัวชิบเป่งแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมต่อไป เอาเสื้อสะท้อนแล้วกัน อืม จะทันไหมเนี่ยยี่สิบวิเออ จะซื้ออะไรดีเนี่ย ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห คิซี่สองตัวตีบ้าน ปุ้งอ่าคิวเลนเราเกิดมาคนหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวคลิปเพื่อนคลิป ง่ายป้อมป้อมป้อมเอ้ยโอ้โหเฉียดแตกไปแล้ว เฮ้ย สับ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 ตีหลังขอตีหลังหน่อยตี เอ้ยตีธรรมดาเนี่ย
You lost.
อืมเกมโคตรตึงเลยสิบห้านาทีแล้วเนี่ย
Too slow.
Two slots Two slots หรือ two slots ป่ะ
Nothing is truly sacred.
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ อืมต้องหาย เฮ้ยสับหลังสับสับสับหลังสับหลังด้วยสับสับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า โอ้โหแต่เพื่อนคนนี้ เขาตัวใหญ่อือหือถุงมือทารไม่ได้ช่วยเลย เฮ้ยคลิปตัวหนึ่งโอ้โหจะไปตีกับคลิป คลิปตีป้อมหน่อย ตีทีหนึ่ง ทีหนึ่งเออนั่นแหละป้อมแตกหมดแล้วครับ เพื่อนเราครับตีป้อมอยู่ อืมอืม ชึบโอเคเซตเป็นที่เรียบร้อยครับ เย้ โอเค wins โอ้โหในที่สุด โอ้โห ไม่คิดว่าเกมจะยากขนาดนี้ โอ้ยรอดไปที ชึบ อ่า เอ็ม วี พี ครับเป็นของตั้งสามารถศูนย์นั่นเองแม่งทำได้ไงวะ โอเคครับมี triple kill เล็กน้อยฮะ อืมโคตรหล่อเลย โอเคครับสกอร์สำหรับตอนนี้ก็ ค่อนข้างดูดีนะฆ่าไปสิบตัวเนี่ย โอเคก็รายละเอียดของก็ประมาณนี้
敗北の少年現実を変えあんな風に空は止めやしないんだ。こんな夜に君がいるなら僕らは血を這う。